สวัสดีทุกคน <coughs> แหม่มลลิศานะคะ ก็คลิปใน YouTube ตัวแหม่มเองก็คือ <laughs> ไม่ค่อยได้ลง เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์แบบไหนนะทุกคน ก็บางคนเขาก็จะบอกว่าทำชีวิตประจำวันของเราไปเลยอะไรประมาณนั้นทุกคน อันนี้ก็ชีวิตประจำวัน <laughs> อันนี้ตัวแหม่มเองทำงานอยู่โรงพยาบาลเนาะแหม่มกำลังจะไปเข้าเวรกลางคืนก็คือเข้า1 ทุ่มเนาะวันนี้วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยของสามีนะ เดี๋ยวสามีเขาจะไปส่ง แล้วก็ส่วนมากแหม่มก็จะลงแต่คลิปแมวๆเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ห้องนะคะ ที่ห้องพักหมายถึงว่าคอนโดที่เราอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆที่แบบอยู่กันสองคนนะคะ ถามว่าเราซื้อก็คือ <laughs> ตามที่เราผ่อนก็ 30 ปีทุกคน ก็ปีนี้เพิ่งได้จะ 20 แล้วแหละทุกคน ก็อยู่มาทั้งชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมหานครน่ะนะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบอยู่แบบนี้ไปก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำงานหาเงินเนาะ เพราะว่าลูกก็กำลังศึกษาเราเรียน ซึ่งเราจะเห็นคนอื่นที่เขาทำคอนเทนต์เยอะๆในช่อง YouTube เราก็จะแบบอุ๊ยดีจังเลยเขาถ่ายภาพเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือกล้องเรามันก็ไม่ค่อยแจ่มอะนะ มันก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ <coughs> เทวดาก็กำลังหลับอยู่ทุกคน นี่เทวดากำลังหลับอยู่นะครับ ใช้ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆด้วย <laughs> ทุกคนเขาได้ยินเสียงอุ้ยอุ้ยใช้ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆทุกคนนะคะ แมวเทวดาของแม่แหม่มเองเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวแม่ก็จะไปทำงานนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในห้องเราก็จะเปิดคือแบบมันก็จะชอบแบบโซเชียลอะเนาะเราก็จะดู YouTube TikTok Facebook เราก็จะดูตลอดนะคะ สวัสดีวันที่ 10 14เนาะทุกคน บ๊ายบายค่ะ